เป็นอะไรเนี่ย
แม่หนูปวดท้อง
ไหวไหม พ่อ พ่อพาลูกไปโรงพยาบาลหน่อยเร็ว
รถเป็นไรอ่ะ
หนูปวดท้องพ่อ
ไปโรงพยาบาล
พ่อไหวไหมพ่อ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องแดงค่ะ
น้องแดง วันนี้มาเป็นอะไรเอ่ย
หนูปวดท้องค่ะคุณหมอ
ปวดท้อง ปวดท้องระดับไหนคะ1 ถึง 10
หนูปวดระดับ9ค่ะ
ระดับ9ปวดตรงยังไงคะปวดบิดหรือว่าปวดแบบมาๆหายๆคะ
ปวดบิดค่ะคุณหมอ
ปวดข้างไหนคะซ้ายหรือขวาหรือตรงกลางหรืออะไร
ปวดตรงกลางค่ะ
ตรงกลางเหรอคะไหนคุณหมอเดี๋ยวไปเจอกันตรงข้างนอกห้องตรวจแต่เราไปลองดูนะว่าเจ็บตรงไหนบ้าง
ค่ะ
ได้ค่ะ ให้น้องลากแขนเองได้เลยนะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตกดท้องคนไข้นะถ้าคนไข้ปวดตรงไหนหรือเจ็บตรงไหนบอกหมอนะคะ ได้เลย ปวดไหมเอ่ย
อ๋อ หมอเจ็บค่ะเจ็บ
เจ็บระดับไหนคะ1 ถึง 9
9
9เลยนะคะ พรุ่งนี้ได้กินอาหารตรงเวลาไหมเอ่ย
กินบ้างค่ะ
กินบ้างนะ โอเคเดี๋ยวเราไปตรวจต่อนะ
คุณแม่น้องแดงเชิญข้างในค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะผู้ปกครองน้องแดงไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็จากตอนเช้าเนาะอาการของน้องเนี่ยมาด้วยการปวดท้องระดับ9เนาะหมอจึงได้ส่งตรวจภายในด้วยแล้วก็ตรวจเรื่องของกระเพาะอะไรต่างๆด้วยเนาะก็จะเห็นได้ว่าช่องคลอดน้องเนี่ยมีการฉีกขาดรวมไปถึงติดเชื้อในช่องคลอดด้วยค่ะช่วงนี้น้องได้มีเพศสัมพันธ์หรือเปล่า
หมอมันแค่12เองมันจะไปมีเพศสัมพันธ์อะไร
แต่ว่าการติดเชื้อจากช่องคลอดเนี่ยมันก็มีหลากหลายสาเหตุเนาะก็จะมีในเรื่องของการที่มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันหรือว่าติดเชื้อมาจากการถูกเพศสัมพันธ์ถูกเรื่องละเมิดทางเพศหรือว่าเป็นการที่เรา ความไม่สะอาดของการที่ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็แต่ว่า แนวโน้มเนาะ อาจจะไปในทางที่รุนแรงหน่อยเพราะว่าช่องคลอดของน้องเนี่ยมีอาการฉีกขาดอย่างรุนแรงด้วย
ใครแดง กูสอนมึงกี่ครั้งแล้วฮะ รักนวลสงวนตัว
เดี๋ยวคุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเรื่องมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ เดี๋ยวคุณหมอเนี่ยจะส่งประสานไปให้ทางศูนย์ OSCC เนาะจะเป็นศูนย์ของที่มีนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือของเราด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ จะประสานคุณแม่ไปอีกที ในเรื่องของน้องเนี่ยเราอาจจะมีการช่วยเหลือในต่างๆได้ เดี๋ยวผลตรวจยังไง เดี๋ยวคุณหมอให้ยาไปก่อนเนาะเดี๋ยวไปรับยาได้เลยค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณหมอ ไปแดงกลับบ้าน อายเขาไหมเนี่ย
ฮัลโหลคุณนักสังคมคะ พอดีมีเคสขอ consult หน่อยค่ะน้องมาด้วยอาการปวดท้องค่ะตอนนี้ น้องจากเบื้องต้นที่สอบถามมาน้องบอกว่าถูกข่มขืนมาตอนนี้มีภาวะ ปวดท้องค่ะปวดท้องบิดมาก1 ถึง 9นี่ได้ระดับ9ค่ะคุณนักสังคมสะดวกที่จะมาเจอกันที่ห้องประชุมไหมคะ ได้ค่ะเจอกันค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะทางสังคม ที่รอบแรกเนี่ยที่เราได้ consult กันไปว่าน้องแดงเนี่ยที่อายุ 12 ปีค่ะก็จากของหมอที่ตรวจไปค่ะน้องมีระดับการปวดท้องที่มากมากถึงระดับ 9 ก็เลย อีกครั้งพอไปตรวจพอส่งไปตรวจอีกรอบหนึ่งค่ะน้องมีอาการช่องคลอดฉีกขาดค่ะรวมไปถึงติดเชื้อในช่องคลอดด้วยเราพบว่าถามน้องในเบื้องต้นน้องก็บอกว่าน้องเนี่ยถูกข่มขืนมาแต่ว่าไม่ได้ถามต่อเราก็เลยอยากส่งเคสนะคะให้ ทาง OSCC ได้ไปประสานต่อว่าจะมีการจัดทำหรือว่าประเมินน้องยังไงต่อได้บ้างหรือช่วยเหลือน้องยังไงต่อได้บ้างค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวทางเราจะประสานงานกับทีมสหวิชาชีพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เบื้องต้นอาจจะต้องประเมินสภาพจิตใจของน้องก่อนว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็การอยู่สังคมค่ะว่าน้องอาศัยอยู่กับใครบ้างในสภาวะที่อยู่อาศัยเป็นยังไง ถึงได้เจอสถานการณ์แบบนี้นะคะรวมถึงอาจจะต้อง มีการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยค่ะที่จะทำให้ ได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็น้องอาจจะได้รับสิทธิ์ต่างๆในการคุ้มครองค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จากข้อมูลเบื้องต้นหนูก็อายุ12 ปีเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เป็นนักสังคมสงเคราะห์นะหนูไม่ต้องกังวลนะคะโอเคเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยจะเป็นความลับแน่นอน โอเคไหมโอเคนะอืมแล้วหลังจากที่เกิดสถานการณ์มาหนูลองเล่าให้พี่ฟังได้ไหมว่ามันมียังไงบ้างมันเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนที่แบบว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นั้น
หนูปวดท้องค่ะ แต่ว่า มันเกิดจากคุณลุงเขาชวนหนูไปที่บ้านค่ะเขาบอกว่าถ้าหนูไปหาเขาที่บ้านเขาจะ เอาขนมให้หนูกิน แล้วหนูก็ไปค่ะแล้วเขาบอกว่าจะให้หนูเล่นโทรศัพท์ด้วย แล้วจากนั้นพอหนูไปถึงเขาก็
เนี่ยลุงเอาขนมมาแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็คือหลังจากเหตุการณ์นั้นก็ มันอาจจะมีความรู้สึกที่ทำให้หนูไม่สบายใจใช่ไหม ฮัลโหลค่ะ บ้านพักเด็กใช่ไหมคะ อ๋อพอดีว่าศูนย์OSCC จะติดต่อเรื่องเคสเด็กอะค่ะอายุ12ปีถูกข่มขืนแล้วก็คนที่ข่มขืนเนี่ยเป็นสมาชิกในชุมชนแล้วก็มีสมาชิกในครอบครัวค่ะ ถูกกระทำกันหลายครั้งแล้วก็ อยากจะส่งตัวเด็กให้กับบ้านพักเด็กอะค่ะเนื่องจากเด็กเนี่ยพักอาศัยอยู่กับ คนที่กระทำความผิดด้วยก็เลยอยากจะให้บ้านพักเด็กประสานให้รวมถึงอาจจะส่งต่อเรื่องของการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยค่ะ
เราจะดูข้อมูลเบื้องต้นของเด็กก่อนนะคะ แล้วก็จะมีการร่วมประชุมกับทีมสหวิชาชีพเพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือเด็กต่อไปค่ะ ค่ะยังไงเดี๋ยวติดต่อกลับไปนะคะ เดี๋ยวติดต่อไปยังทางศูนย์ OSCC ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาหาแนวทางร่วมกันเพื่อช่วยเหลือเด็กค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ในวันนี้ก็จะได้มีการลงบันทึกประจำวันเฉยครับ ก็เดี๋ยวทางทีมผมเป็นฝ่ายที่จัดการสืบสอบพยานนะครับ ก็จะมีการลงพื้นที่แล้วก็จัดทีมตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ให้นะครับ
บัว เว้ย เออเนี่ยมีคนเข้ามาหาเนี่ยออกมาคุยหน่อยได้เปล่า
ไม่ไม่ไม่ตายอู้คุยอะไรไม่รู้คุยไม่กี่รอบนะ
เออเออเนี่ยมานั่งก่อนเลยมามามา
แรงแรงอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
สวัสดีค่ะ
ว่าง่ายละไม่มีกี่รอบหนูแก๊ปไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยความเร็วก็มานี่หนักรอบนี่มาแล้วถ้าจะเอามันไปก็เอามันไปเลี้ยงเลยมันชายมัน
อะไรเนี่ยเนี่ย
เด็กมันก็ไปก็ไปมันนี่ช้างหัวมันดิ จะเอามา ยุงอะไรล่ะก็เอามันไปก็เอามันไปก็ไปเลี้ยงมันเลยนี่
คุณแม่ใจเย็นก่อนนะคะ ก็อันนี้เป็นนักสังคมสงเคราะห์จิตวิทยา แล้วก็เราจะมีร่วม การทำงานกับ คุณตำรวจเนาะที่จะมาอัปเดตในเรื่องของการดำเนินคดีน้องค่ะ แล้วก็มีการวางแผนร่วมกันกับทีมสหวิชาชีพเพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือน้องต่อไปได้อย่างเหมาะสมค่ะคุณแม่ค่ะ
เดี๋ยวนะมันก็มีแค่นี้แหละก็นอนกันซ้ายขวาเนี่ยแล้วไอ้แดงมันก็นอนตรงกลางปูเสือเอา ห้องน้ำบ้านฉันน่ะอยู่ข้างนอกหน่ะ ต้องออกไปข้างนอกอะถึงจะเข้าได้
ได้ได้ เนี่ยเจ้าหน้าที่เข้ามาจากบ้านพักเด็กแล้วก็ตำรวจนะเขาจะมาเก็บข้อมูลจากบ้านข้างๆเนี่ย หนูช่วยให้ข้อมูลหน่อยได้เปล่า
ได้ได้ค่ะ ค่ะก็เป็นนักสังคมสงเคราะห์นะคะแล้วก็นักจิตวิทยาค่ะแล้วก็คุณ
หนูก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะแต่ว่าก็เคยได้ยินแม่พูดอยู่ค่ะว่าแบบบางทีก็มีน้องบ้านนี้เขาก็จะมีลูกอะค่ะบางทีก็โดนปล่อยปละละเลยบ้างแม่ก็อาจจะแบบมีทะเลาะกันกับสามีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยอยู่บ้านค่ะแต่ถ้าอยู่บ้านถ้าอยู่กับสามีนี้ถ้าเวลาทะเลาะกันนี่ก็เสียงดังโวยวายกระทบคนข้างบ้านค่ะแล้วก็เด็กนี่ก็จะไม่ค่อยได้อยู่ในความดูแลของที่บ้านนะคะก็โดนปล่อยปละละเลยไป
ศาลได้ดำเนินการพิจารณาคดีอย่างละเอียดและรอบคอบ หลังจากพิจารณาครบทุกประเด็นอย่างถี่ถ้วนแล้ว ศาลได้ทำการพิพากษาตัดสินลงโทษผู้กระทำความผิด โดยให้จำคุกในระยะเวลาตามที่กฎหมายกำหนด รวมถึงชดเชยค่าเสียหายให้แก่ผู้เสียหาย เพื่อเป็นการลงโทษที่มีความยุติธรรม และป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำที่เป็นอันตรายต่อเด็กหรือบุคคลอื่น ๆ การตัดสินในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการลงโทษเพื่อให้ได้ความยุติธรรม แต่ยังเป็นการคุ้มครองสิทธิและสวัสดิภาพของเด็ก โดยเด็กทุกคนมีสิทธิในการได้รับการดูแลและเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและปราศจากการถูกทำร้าย
สวัสดีค่ะ ค่ะอันนี้เป็นนักสังคมสงเคราะห์จากบ้านพักเด็กนะคะ ใช่คุณป้าของน้องแดงไหมคะ ค่ะพอดีว่าตอนนี้เนาะบ้านพักเด็กอะค่ะได้มีการประเมินแล้วก็พบว่าน้องแดงอะค่ะถูกกระทำชำเราจากครอบครัวที่เป็นบุตรบุญธรรมอะค่ะแล้วก็สมาชิกในชุมชนนะคะ
และตอนนี้หลานฉันอยู่ไหนคะ
ตอนนี้หลานอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กอะค่ะแล้วก็ทางบ้านพักเด็กเนี่ยค่ะได้มีการประเมินทางสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายของน้องอะค่ะเพราะว่าตอนนี้พบว่าน้องมีสุขภาพจิตที่บอบบางมากเลยอะค่ะคุณป้าค่ะ ที่ดูข้อมูลตอนนี้ค่ะคุณป้าก็คือทางเราเห็นว่ามีคุณป้าเป็นคนใกล้ชิดกับน้องตอนนี้ค่ะก็เลยทางด้านสังคมหรือว่าบ้านพักเด็กเนี่ยค่ะก็อยากจะมีการนัดพูดคุยกับคุณป้าค่ะเพื่อเราจะมีความเตรียมความพร้อมของครอบครัวค่ะในการที่จะส่งน้องแดงกลับไป
เป็นวันศุกร์นี้ได้ไหมคะ ได้ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะ
คุณป้าสวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นนักสังคมสงเคราะห์
ค่ะ เดี๋ยวเชิญนั่งข้างในบ้านหน่อยค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณรอบๆบ้านของคุณป้าเหรอคะ ใช่ค่ะแต่ป้าทำสวนพอปลูกไปด้วยแล้วก็ทำแม่บ้านไปพร้อมเลยค่ะตอนนี้น้องเป็นไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้สภาพจิตใจก็ค่อนข้างจะบอบบางนิดนึงอะค่ะด้วยความเป็นเด็กแล้วก็เจอเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วก็อาจจะหนักสำหรับเด็กคนนึงอะค่ะ
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ก็อันนี้จะเป็นส่วนของที่นั่งเล่นใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ทีมวิชาชีพลงพื้นที่เยี่ยมบ้านประเมินความพร้อม ในการดูแลเด็ก โดยเป็นกระบวนการที่ครอบคลุมหลายด้าน ตั้งแต่การประเมินสภาพแวดล้อม ความพร้อมทางจิตใจ ความสามารถในการดูแลเด็ก ทีมวิชาชีพร่วมวางแผนการเตรียมความพร้อมในการดูแลเด็ก โดยทีมวิชาชีพได้ให้ข้อมูลและคำแนะนำที่จำเป็นแก่คุณป้า เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการดูแลเด็กที่ถูกกระทำด้วยความรุนแรง ทั้งทางด้านกาย วาจา ใจ พร้อมกับกำหนดแนวทางการสนับสนุนจากทีมอย่างต่อเนื่อง โดยจะมีการประเมินและติดตามเยี่ยมบ้านเป็นระยะ
น้องไดอยู่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องไดกำลังรอพอดีเลยค่ะ
แนวทางการเยียวยา เพื่อสนับสนุนการฟื้นฟูและเยียวยาเด็ก ทีมสหวิชาชีพได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานดังนี้ 1. การเยียวยาทางด้านร่างกาย เด็กได้รับการดูแลรักษาจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมทั้งมีการประเมินติดตามสุขภาพอย่างต่อเนื่อง 2. การฟื้นฟูสุขภาพจิต มีการประเมินสภาพจิตใจของเด็ก โดยทีมจิตแพทย์เด็กและนักจิตวิทยา พร้อมจัดทำแผนการบำบัดเฉพาะราย 3. การคุ้มครองทางด้านกฎหมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการสอบสวนอย่างละเอียด โดยใช้กระบวนการสัมภาษณ์เด็กแบบสหวิชาชีพ พร้อมประสานขอคำสั่งศาลในการคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็ก เพื่อป้องกันการถูกกระทำซ้ำ และสนับสนุนให้เด็กได้รับความยุติธรรมอย่างเหมาะสม 4. การฟื้นฟูด้านสังคม นักสังคมสงเคราะห์ได้วางแผนการฟื้นฟูทางด้านสังคมให้กับเด็ก โดยจัดหาสภาพแวดล้อมการเลี้ยงดูที่ปลอดภัยและเหมาะสม สนับสนุนการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมและชุมชน รวมถึงสร้างเครือข่ายการสนับสนุนจากหน่วยงานในพื้นที่และองค์กรในชุมชน เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในชีวิตของเด็กในระยะยาว 5. การส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาการทักษะชีวิต มีการวางแผนสนับสนุนด้านการศึกษาและพัฒนาทักษะชีวิตที่จำเป็น เพื่อให้เด็กสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีศักยภาพ และเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตนเอง 6. การประเมินติดตามอย่างต่อเนื่อง ทีมสหวิชาชีพได้กำหนดแนวทางการติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านกาย จิต สังคม และการศึกษา
เหยื่ออาชญากรรม หมายถึง บุคคลที่ได้รับผลกระทบจากการเบี่ยงเบนของสังคม และไม่มีอาชญากรรมใดที่ปราศจากเหยื่ออาชญากรรม สถานการณ์ดังกล่าวมีความสอดคล้องกับประเภทของเหยื่ออาชญากรรมของนาคิสซันเฟอร์ คือ เหยื่อที่มีความอ่อนแอทางสังคม และเหยื่อที่มีความอ่อนแอทางชีวภาพ โดยอธิบายว่าเหยื่อที่มีความอ่อนแอทางสังคม เป็นเหยื่อที่ไม่ได้รับการยอมรับจากสังคม ไม่ได้รับความเท่าเทียมทางสังคม ไม่ได้รับการยอมรับว่าเป็นสมาชิกของสังคม และเหยื่อที่มีความอ่อนแอทางชีวภาพ คือเหยื่อที่มีความอ่อนแอทางด้านร่างกาย อารมณ์ และจิตใจ เป็นเหตุให้อาชญากรเกิดความคิดที่จะทำร้าย เป็นบุคคลที่ง่ายต่อการตกเป็นเหยื่อ เช่น ผู้สูงอายุ เด็กและเยาวชน ผู้หญิง หรือบุคคลที่ไร้ความสามารถในการปกป้องตนเอง ซึ่งจากสถานการณ์ดังกล่าว มีความสอดคล้องกับประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 277 วางหลักว่าถ้าผู้ใดกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ที่ไม่ใช่ภริยาหรือสามี ต้องโทษจำคุก 5-20 ปี และปรับ 100,000 ถึง 400,000 บาท ตามวรรคหนึ่งวางหลักว่าถ้ากระทำต่อเด็กไม่เกิน 13 ปี ต้องโทษจำคุก 7-20 ปี และปรับ 140,000 บาทถึง 400,000 บาท หรือจำคุกตลอดชีวิต ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 420 วางหลักว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำให้ผู้อื่นเสียหายถึงชีวิต ร่างกาย อนามัย เสรีภาพ ทรัพย์สิน หรือสิทธิ ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน และพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช 2546 รวมไปถึงพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว 2550 จากสถานการณ์ดังกล่าว นักศึกษาสามารถวิเคราะห์ได้จากทฤษฎีสัมพันธ์ตามพื้นที่ และทฤษฎีกิจวัตรประจำวัน ซึ่งสามารถอธิบายได้ดังนี้ ทฤษฎีสัมพันธ์ตามพื้นที่ คือ โครงสร้างที่อาศัยอยู่กับเด็ก และโครงสร้างพื้นที่ที่ง่ายต่อการเกิดอาชญากรรม เช่น แหล่งที่อยู่อาศัยของเด็กเป็นพื้นที่รกร้าง มีทางเปลี่ยว มีโครงสร้างชุมชนที่แออัด มีความไม่ปลอดภัย เป็นต้น ทฤษฎีกิจวัตรประจำวัน คือ การตกเป็นเหยื่อนั้นเกิดจากปัจจัย 3 ประการ ได้แก่ 1. ผู้กระทำมีแรงจูงใจ 2. มีเป้าหมายที่เหมาะสม และ 3. การขาดผู้ดูแลที่มีความสามารถ จากสถานการณ์ดังกล่าว เหยื่อเป็นเด็กผู้หญิงอายุ 12 ปี ครอบครัวไม่มีความพร้อมที่จะดูแล ส่งผลให้ผู้กระทำความผิดมีแรงจูงใจและมีเป้าหมายในการกระทำความผิด
สัมผัสปลอดภัย คือ สัมผัสที่มีความเหมาะสม และเป็นไปตามขอบเขตของความเคารพในสิทธิของผู้อื่น โดยไม่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจ หรืออันตรายต่อร่างกายและจิตใจ สำหรับเด็กนั้น สัมผัสปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญ ต้องได้รับการดูแลและให้ความสำคัญ โดยเด็กควรได้รับการอบรม และมีความเข้าใจถึงการแสดงออกทางด้านร่างกายที่เหมาะสม รวมทั้งการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยจากการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล